อ่าครับผมอ่ะชัดเจนแล้วนะครับผม ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็อ่าวันนี้ก็ได้ เหมาพระมา ครับวันนี้ก็ ท่วมเลยนะครับผม วันนี้ท่วมเลยนะครับได้หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาห้าชายมา ฮะสภาพพระผ่านการใช้นะครับ ดูนะครับผม สภาพพระผ่านการใช้ ครับนี่รอยเบ้าประกบ ครับเป็นพิมพ์ห้าห้าชายนะครับผม มีรอยตะไบนะครับผม รอยตะไบแต่ง พระนี้ก็เจ้าของเดิมเขาโอ้โหใช้จนโอ้โห พระผ่านการใช้ฉ่ำมากเลยนะครับผมพระ ชัดไหมเนี่ย ชัดไหมชัดไหม อันนี้ชัดกว่านะ แบบนี้ชัดกว่านะครับ ดูดูรอย ครับพระนี้เป็น เนื้อก็เป็นตาข่ายมุ้งนะครับผม เป็นพระที่สวยงามดูดูร่องรอย ดูร่องรอยเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับผม ดูครับผม นี่คือร่องรอยธรรมชาตินะการหล่อที่หล่อ เจ้านี้ผิวโอ้โหแบบ พระแท้อยู่กับชาวบ้านเยอะฮะ ถ้าเราไม่ลามานะครับผม อย่าไปเชื่อมากครับพวกเซียนนะครับผม พระหลวงปู่สร้างเยอะมาก พระบ้าอะไรฮะมีตำหนิอยู่ตรงนั้นตรงนี้แต่ไม่มีตรงนั้นเก๊พระหล่อโอ้โหแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงครับ อ่า ครับศึกษาครับความเก่าโลหะความเก่าวิธีกรรมวิธีการสร้างนะครับ ฮะ แล้วก็ดูผิวพรรณดูธรรมชาติขององค์พระ ฮะองค์นี้ก็เป็นพระที่ ผิว ตายแล้วนะครับผม ผิวตายแล้ว ฮะธรรมชาติก็คือว่าเป็นพระผ่านการใช้แต่สภาพยังสวยอยู่นะครับ คอเคอลึกนะฮะ นี่คือสภาพพระนะครับผม ฮะตาฮะดูครับศีรษะ ครับ พระหล่อนะครับ อย่าไปเชื่อมากครับผมสายสายตำหนินะครับผม เล่นพระดูตำหนิแล้วจบนะครับผมมันไม่ใช่นะ ต้องดูธรรมชาติด้วยนะครับผม ธรรมชาตินะถ้าเหรียญก็ดูเบสิกของเหรียญแล้วก็ดูความคมดูรอยแกะบล็อกสดนะครับ อ่ะดูการตัดก็อย่าไปเชื่อมากครับกี่องศาองเสอ นาฬิกามีขีดแบบนั้นแท้เลยอะไรเงี้ยครับผม ฮะ ถ้าทางที่ดีก็ มีกลุ่มหนึ่งหนึ่งที่เขาใช้กล้อง พัน เอ็กซ์ สามพัน เอ็กซ์ นะครับผม ได้ส่องดูความละเอียดของการแกะบล็อกสด ฮะ ตัวนั้นมันจะช่วยพวกเราดูพระพระ พระได้ละเอียดขึ้นนะครับผม ความคมฮะความคมก็โลหะ ฮะจะทำให้พวกเรา ดูพระเป็นนะครับผม รอยตัดเราก็ดูตามยุคตามสมัยฮะ ฮะรอยก็มีส่วนเยอะอยู่นะครับผม ในการดูพระนะครับผม แบบนี้พระแบบนี้ครับนี่ตะข่ายมุ้งเต็มเลยนะครับผม องค์พระพระองค์นี้ผ่านการใช้นะครับผม เจ้าของเขาล้างหรือเปล่านะ เจ้าของเขาล้างนะครับหรือรอยตะไบ ครับดูการหล่อฮะหล่อโบราณ พระแท้อยู่อยู่อยู่ฮะอยู่กับชาวบ้านนี่แหละครับผม ฮะ พระองค์นี้ก็ อยู่กับเซียนก็เปิดกันหลายล้านนะครับผมแต่อยู่พวกเราครับ เต็มที่ก็ สองสามพันก็ไปแล้วครับผม องค์นี้ก็เปิดไว้เซียนก็เปิดไว้สิบล้านยี่สิบล้านนะครับ องค์นี้ผมก็เปิดไว้สองร้อย ครับธรรมชาตินะ มันมีแม้จะพระผูกการล้างนะครับแต่แต่มันมีร่องรอย โอ้โหกล่องไม่ชัดเลยฮะ แต่แบบนี้มันชัดกว่านะ นี่ร่องรอยคราบขี้เบ้านะครับยังอยู่นะครับผม ฮะรอยเทรอยฮะเม็ดกุ้งเม็ดเกินนะฮะ ฮะ จงทิ้งตำหนิออกไปนะครับผมพระหล่อฮะ จงดูหลักธรรมชาติดูคราบขี้เบ้าดูความ เป็นธรรมชาติดูการหล่อหล่อเทียนปั้นเทียนดูธรรมชาตินะครับผม ฮะ นี่ครับ ครับวันนี้ก็สวัสดีครับผมอ่ะครับ